สวัสดีค่ะ สวัสดีไข่เค็ม สวัสดีไข่เค็ม สวัสดีค่ะไข่เค็ม สวัสดีไข่เค็ม เป็นไงมั่งคะลูกวันนี้ เป็นไงมั่ง ไข่เค็มเป็นไงมั่ง ไข่เค็มสบายดีไหมคะ มีความสุขไหมลูก โอ้ย ไข่เค็มแป้นแลน ไข่เค็มแป้นแลนใช่ไหมคะ เออ ไม่คุยแล้วเหรอ เบื่อแล้วเหรอ ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มค่ะ เรียกไข่เค็มไข่ปิ้งมองหน้าเลย หนูชื่อไข่ปิ้ง หนูชื่อไข่ปิ้งครับ ปิ้งตากไฟไม่เลิกเลยลูก